เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นข่าวดีจากธกส.ธกส.จัดทัพสาขาแก้หนี้แก้จน เติมสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหนุนลูกหนี้ฟื้นธกส.จัดทัพสาขานะคะ เข้าดูแลลูกค้าในพื้นที่แบบครบวงจร พร้อมตรึงดอกเบี้ยเงินกู้ พร้อมโครงการชำระดีมีคืน การปรับโครงสร้างหนี้ไกล่เกลี่ยหนี้ พัฒนาอาชีพเดิม อาชีพเสริม อาชีพใหม่ และเติมสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรน หวังให้ลูกค้าสามารถฟื้นตัวได้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะนายธนรัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้แจ้งว่าธกส.ได้กำหนดแนวทางการเข้าไปดูแลลูกค้า โดยให้ธกส.ทุกสาขาบูรณาการการออกแบบการจัดการเชิงพื้นที่แก้หนี้แก้จน ภายใต้แผนงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อจัดการและแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนโดยคนในชุมชนนะคะและเน้นการเชื่อมโยงกับหัวขบวนตามแต่ละพื้นที่ เพื่อให้เกิดกระบวนการผลิตการจ้างงานตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยผู้จัดการสาขาธกส.ทุกสาขาต้องไปออกแบบ เพื่อเข้าไปดูแลและร่วมแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกับชุมชน นายธนารัตน์แจ้งต่ออีกว่าในส่วนของเครื่องมือที่ธกส.เข้าไปสนับสนุน ก็จะประกอบด้วยตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในช่วงขาขึ้นขณะนี้ออกไปให้นานที่สุด เพื่อมิให้เป็นภาระต้นทุนกับลูกค้าในช่วงการฟื้นตัว การจูงใจให้ลูกค้ารักษาประวัติการชำระหนี้ที่ดีไว้ โดยดูแลในเรื่องผลตอบแทน ทั้งอัตราดอกเบี้ยที่คิดตามชั้นลูกค้า และการคืนเงินดอกเบี้ยเพื่อแบ่งเบาภาระผ่านโครงการชำระดีมีคืนจำนวน 2,000 ล้านบาท ให้กับลูกค้าที่ชำระหนี้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2566 การดูแลภาระหนี้สินเดิม เพื่อลดความกังวลใจในเรื่องนี้ เช่นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าสามารถชำระหนี้ได้ตามศักยภาพ การไกล่เกลี่ยหนี้ การจัดทำคลินิกหมอหนี้ เพื่อลดหนี้ครัวเรือน การให้คำปรึกษาด้านการจัดการหนี้ทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบ การพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ เช่นการให้ความรู้ด้าน Financial Literacy Digital Literacy การร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษาในการศึกษาดูงาน การฝึกปฏิบัติเพิ่มทักษะทั้งอาชีพเดิม อาชีพเสริม อาชีพใหม่นะคะ การปรับเปลี่ยนการผลิตไปปลูกพืชที่มีมูลค่าสูง การลดต้นทุนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต การยกระดับมาตรฐานสินค้าเป็นต้น การเติมสินเชื่อใหม่ภายใต้อัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรน เพื่อเสริมสภาพคล่องในการจ่ายและการลงทุน เช่น สินเชื่อสานฝันสร้างอาชีพ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 สินเชื่อไฟแนนซ์ สินเชื่อกรีนเครดิต สินเชื่อคอนแทรคฟาร์มมิ่ง อัตราดอกเบี้ย MRR สินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 0.01 เป็นต้นนะคะ การสนับสนุนช่องทางด้านการตลาดในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดในระดับท้องถิ่น ตลาดโมเดิร์นเทรด ตลาดอีคอมเมิร์ซ ควบคู่การสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการประกันภัยทางด้านการเกษตร ผลิตภัณฑ์เงินฝาก สงเคราะห์ชีวิต กองทุนทวีสุข กองทุนเงินออมแห่งชาติเป็นต้นนะคะ ทั้งนี้ในการดำเนินงานดังกล่าว ธกส.ยังเน้นหนักในด้าน BCG โมเดล เพื่อก้าวสู่การพัฒนาระดับสากลตามแนวทาง SDG โดยขับเคลื่อนผ่านชุมชนต้นแบบที่ธนาคารได้พัฒนาไว้แล้วจำนวน 7,927 แห่ง อาทิการปรับเปลี่ยนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม การส่งเสริมการปลูกพืชที่สร้างมูลค่าสูง การทำเกษตรยั่งยืนชุมชนไม้มีค่า ส่งเสริมการลดการเผา การปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ชุมชนท่องเที่ยว เหล่านี้คือธกส.จัดทัพสาขาแก้หนี้แก้จน เติมสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ หนุนลูกหนี้ฟื้นนะคะ อัปเดตล่าสุดจากธกส.ธนาคารเพื่อเกษตรกรไทย